สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับยายธรคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องยายธรเอาฮวงข้าวนี่มาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งคือ อันนี้ที่แก่แล้วสามสายพันธุ์เนาะอยู่ทั้งหลังยายธรอีกก็เป็นข้าวอีเตี้ยแดงเราแตกซึ่งเขายังบ่ทันแก่ยายธรก็เลยบ่ได้เด็ดมาโชว์รวงแบบนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็สิมาเว้าแต่ละพันธุ์แต่ละนิสัยที่ยายธรสิอธิบายต่อไปนี้คือมันเป็นข้าวดอเด้อค่ะเหมาะทำได้ทั้งนาปีและนาปรังเป็นข้าวไม่ไวแสงเด้อค่ะเด้ออันแรกแม่ยายธนาธรเราก็สินำเสนอตัวนี้ค่ะพี่น้องซึ่งยายธรกับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ตามไฮหน้าแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ตามทุ่งนาให้ดูแต่วันนี้พ่อมันแก่แล้วยายธรเลยเด็ดมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องอันแรกยายธรนำเสนอก็สิเป็นข้าวนี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อยลาย ดูความเม็ดใหญ่ของเขาค่ะพี่น้องก็คือเขาแก่แล้วเด้อนี่เด้อ นี่ แล้วก็ก้านรวงเขาพี่น้องก้านรวงเขาจะประมาณนี้เด้อค่ะเดี๋ยวยายธรจะเอาศอกวัดให้เบิ่งเลยนี่ก็สิก้านรวงก็จะอยู่ที่ประมาณ30กว่า 30กว่าเรือล่างอันยาวก็เกือบ40เด้อค่ะก้านรวงเขาใบท่งหรือว่าใบวีเขาลักษณะถ้าเขาแก่ค่ะพี่น้องเห็นไหมนี่ใบวีเขาจะสีขึ้นแล้วรวงเขาก็จะอยู่ใต้ใบธงของเขานี่ค่ะแบบนี้แล้วก็เม็ดใหญ่ๆจังสิเลยค่ะนี่คือแก่เต็มที่แล้วค่ะพี่น้องแก่แท้เต็มที่แล้วยายธรก็เลยไปเด็ดมาให้เบิ้งข้าวพันธุ์นี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้อาจสิยาวจังน้อยแต่ว่าฟังให้จบเด้อค่ะเด้อเป็นความรู้ที่จากประสบการณ์ยายธรเว้าข้าวพันธุ์นี้แตกกอบ่ดีปานใดค่ะพี่น้องอัตราการแตกกอไม่เท่าไหร่นะเป็นข้าวต้นสูงอายุสั้นค่ะพี่น้องประมาณ ถ้าทำนาปีก็ประมาณ120วันนะคะนี่เป็นข้าวเม็ดใหญ่เป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อมาจากสปป.ลาวคือกันค่ะนี่เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยลายเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ ซึ่งยายธร จริงๆตอนนั้นยายธรอยากได้เป็นข้าวเหนียวไก่น้อยเม็ดสีทองเลยหน่อยแหละแต่ว่าพ่อยายธรสั่งมาเนี่ยมันไม่ใช่ที่ยายธรตามหานี่พ่อสั่งมาแล้วก็ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้องอันที่สองก็จะเป็น นี่ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองค่ะพี่น้องเบิ้ง ดูเม็ดใกล้ๆกับพี่น้องแตกต่างกันปะ อันนี้คือพันธุ์สีทองอันนี้คือพันธุ์ลายแล้วมันเนี่ย อันนี้คือพันธุ์สีทองที่ยายธรได้กินแล้วอันนี้ลายนี่ยายธรยังไม่ทันได้ซีมยังไม่ทันได้กินเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือยายธรได้กินแล้วเบิ้งรวงเขาค่ะพี่น้องลักษณะก้านของเขาค่ะพี่น้องคือยาวแลยาวอีหลีค่ะเห็นปะ เดี๋ยววัดทางเก่า ก้านคอรวงเขาจะยาวมาก ยาวอีหลีก้านข้อเขา <laughs> ก้านคอรวงจะยาวมากเป็นเขาที่แบบว่า มักย่องพี่น้องเป็นเขามักย่องเป็นเขาที่โชว์รวงเต็มที่เลยเด้ถ้าเขาแก่ขึ้นมาคือใบท่งเขานี่อยู่ต่ำแห้งเขาบ่สามารถสิสู้ไอ้ข้อรวงการยาวๆนี้ได้ค่ะมันก็เลยเป็นเขาที่แบบว่าเขาเม็ดใกล้หน่อยอันเนี้ยโชว์รวง โชว์ล่วงคันผู้ใดเอาไปปลูกสนเฮ็ดแล้วนะพี่น้องสิลงรักเขาพันนี้เลยเพราะว่าอ่อนซ่อนเขาน่ารักอีหลีเขาน่ารักและกะทนโลกแต่กอดีเด้อค่ะเด้อเขาใกล้น้อยเม็ดน้อยๆเนี่ยกับเขาอันเนี้ย อันนี้จะแตกกอดีกว่า ตัวนี้เด้อค่ะเด้อตามที่ยายท่อนเฮ็ดอันนี้จะแตกกอเด้อแต่ได้กินมาแล้วอร่อยมากอันนี้อร่อยมากการันตีแล้วก็ตอนนี้คิดว่าจะเป็นข้าวเหนียวที่ราคาแพงที่สุด ปีกายกับปีนี้แต่ปีนี้ก็ยังยืนอยู่แต่ว่าแพงอยู่ค่ะพี่น้องบอกเลยว่าผู้ใดแพงขาผู้ใดสนใจหรือว่าอยากได้จังสีคันเสียดายเงินกับบ่ได้แนวเพิ่นไปเฮ็ดค่ะพี่น้องเพราะว่าค่ะคิดว่า ลงทุนกับเมล็ดพันธุ์ข้าวน่ะยังไงมันก็คุ้มค่ะพี่น้องแล้วอันที่สามเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ยายท่อนกับสิบ่เว้าเว่นเวอร์ไปหลายดอกเพราะว่าน้องคนก็บ่อยากเบิ่งคลิปเงายายท่อนยังไม่อยากเบิ่งเลยอันที่สามก็เป็นข้าวหอมนาคาค่ะพี่น้องนี่ข้าวหอมนาคาซึ่งยายท่อนเอามาเฮ็ดครั้งแรกเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกเป็นของคัดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเป็นข้าว ไม่ไวแสงทำได้ทั้งนาปีและนาปังอัตราการแตกกอก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องนี่เด้อบ่ได้ว่าบ่ได้ขี้ลายเด้อค่ะเป็นข้าวเหนียวค่ะเม็ดสีขาวเหมือนเม็ดข้าวเจ้าเลยนี่รวงก้านคอรวงเขาก็จะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องประมาณนี้การข้อรวงเขาจะบ่ยาวหลาย แต่ว่าเขาก็ถือว่า รวงเขานี่ กสิบ่สู่2,000นี่เนาะค่ะเนาะทั้งความยาวแล้ว ก็อัตราอันนี้ ยายท่อนว่าบ่สู่2,000นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาวัดรวงต่อรวงให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าเปรียบเทียบกันดูให้เห็นรวงต่อรวงแต่ว่าข้าวพันธุ์นี้ยายท่อนก็สนใจค่ะจะเอาลงนาปังอยู่ค่ะปีนี้เนาะเดี๋ยวสิมาเปรียบเทียบรวงต่อรวงให้ดูเลยค่ะพี่น้องว่า ข้าวหอมนาค่าข้าวไก่น้อยเล่ากับ เอาหักค่ะพี่น้อง เด้อ นี่ ยายทอนจะเปรียบเทียบรวงต่อรวงให้ดูค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่รวงต่อรวงเขา เห็นสัตว์บ่ค่ะคือกล่องมันอยู่ไก่ยายทอนแห้งค่ะ ความยาวความอะไร นี่ค่ะพี่น้อง สังเกตว่าอันข้าวเหนียวไก่น้อยเม็ดใหญ่น่ะน้ำหนักมันจะดีกว่าแล้วก็ไม่ล่าเห็นหยังเขาก็ทิ้งตัวเดียวเดียวยายทอนสิวัดให้เบิ่งเขาระวังเม็ดกับอันนี้เขา รวงเขา ยาวเท่าๆกันเลยค่ะพี่น้องไก่หน่อยไล่กับไก่หน่อยพันธุ์สีทองยาวซ้ำๆกันเลยพี่น้อง นี่ เนาะค่ะเนาะยายทอนเอา หักออกมาให้เบิ้งเพื่อที่จะบอกว่าข้อล่วงเขายาวซ้ำใดเด้อค่ะเด้อแล้วก็กันอันนี้ของไทยกะ เบิ้งเม็ดค่ะพี่น้องก็มีแมงมีหยังมีเม็ดดำๆแน่อยู่เขาหอมหน้าค่ะยังไม่ได้ชิมเหมือนกันค่ะยังไม่ได้กินแต่อันที่สี่ก็อยากจะแนะนำคืออันนี้ค่ะพี่น้องนี่ <laughs> เขายังบ่แก่ค่ะยังบ่แก่ยายธรก็เลยบ่ได้หักออกมาให้พี่น้องเบิ่งข้อล่วงเขาแบบนี้เด้อค่ะนี่คือข้าวอีเตี้ยแดงทนโรคต้องพันธุ์นี้เลยค่ะทนโรคทานโรคแต่ยายทางยายธรเฮ็ดทั้งหน้าปีหน้าปังก็เลยบ่นิยมที่จะเอาเขาดอนะมากินเด้อค่ะเด้อก็คือส่วนมากถ้าใครจะทำขายหรือทำเป็นธุรกิจต้องอีเตี้ยแดงทนโรคทนหนาวแล้วก็ได้หลายค่ะพี่น้องให้ผลผลิตซึ่งทางบ้านยายธรนี่เฮ็ดมาอยู่นี่20กว่าปีไม่เคยทิ้งเขาเลยทิ้งบ่ลงค่ะพี่น้องทิ้งบ่ลงเฮ็ดย่ำใดก็ประทับใจก็ดีใจก็คือเขาจะไม่ดำๆมึงสิเด้อค่ะเด้อ ถามผู้ใดซื้อกับยายธรไปแล้วรีวิวให้ฟังในเด้อค่ะเด้อว่าเขาอีเตียแดงนี่เหมาะกับหน้าตุเจ้าบ่มันถือกับขี้ดินทางบ้านพี่น้องบ่เนาะค่ะเนาะนี่ครับ จักยังเป็นยังค่ะพี่น้องเห็นไหม เบิ้งน้ำหนักเลยค่ะ <laughs> เบิ้งน้ำหนักหล่นอันนี้ข้าว เหนียวกันน้อยลายน้ำหนักมันทิ้งโตดีดีค่ะพี่น้องมันทิ้งโตดีอีหลีนี่ ยายธรเห็ดยายธรยังอ่อนซ่อนของเจ้าของเลยค่ะพี่น้อง นี่ข้าวหอมนาคากาทิ้งบ่ได้เด้อค่ะของไทยเด้อค่ะเด้อนี่ เขาสะเทินน้ำสะเทินบกต้องลองแต่ว่ายังบ่ได้ทดสอบเพราะว่าน้ำบ่มาน้ำบ่ได้ถ่วมเลยบ่ได้ทดลองขอนั่นค่ะพี่น้องก็เลยเอามาเหมาะอยู่เหมาะกับของไทยก็ดีของที่มาจากนี่ก็ถูกกับดินไทยดียังสินะค่ะพี่น้องเนาะยายธรกา ขอบคุณหลายๆผู้ใดที่เขามาเบิงอาจจะรีวิวแบบประมาณนี้เด้อค่ะเอาห่วงเขาที่ยายธรไปหักมาให้พี่น้องเบิงเป็นตาอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องจ๋าเนาะคลิปนี้ก็เขามาเบิงมีประโยชน์บ่มีประโยชน์หรือว่าจังใดก็สงสัยอันใดขันผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดจังซี่ก็สอบถามยายธรได้ค่ะว่ามันเป็นตาเฮ็ดบ่หรือบ่เป็นตาเฮ็ดหรือว่าฟังยายธรเว้าแล้วก็เป็นตาเฮ็ดบ่จังซี่นะคะพี่น้องไห้หน้าเฮาอุ้ยซ้ำนี่นะพี่น้องเนี่ยถือว่าเท่านี้นะเอาไปขยายพันธุ์ได้อย่างเยอะเลยยายธรมาได้มาที่แรกยายธรกับบ่ได้ซื้อหลายค่ะซื้อ นี่น้อยๆเอามาแล้วก็ขยายเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็คือทางหลังก็เป็นข้าวอีเตี้ยแดงแล้วแตกค่ะพี่น้องอุ้ยโซ่เพิ่นน้ำแน่ พี่น้อง โซ่เพิ่นน้ำแน่นี่คือหลังบ้านยายธรเด้อค่ะเด้อนี่ข้าวอีเตี้ยแดงกำลังซุ่มค่ะพี่น้องเห็นปะ กำลังซุ่มเพิ่นยังบ่กล้าหักมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขันผู้ใด อยากเห็น ยายธรค่ะแกยังสิจะกลับมาเบิ่งอยู่ไหลของยายธรได้เด้อค่ะเด้อมาเบิ่งอยู่สวนอยู่ไฮ่นาของยายธรได้ค่ะพี่น้องว่า เป็นตาเอาไปเฮ็ดแนวบ่อีหยังจังซี่นะคะเห็นบ่ เขากำลังสิซุ่มค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเขาอายุหลายเด้คือยายธรตกกาซานะคะตกกาช้ามันก็เลยแก่สากว่าหมู่ทางนี้ยายธรตกกาเร็วก่อนหมู่เขาก็เลยแก่ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าอยากให้ยายธรรีวิวอีหยังเดี๋ยวมือรุ่นยายธรสิพาไปเบิ่งข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงบ่ล่มค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า